สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับโอเคทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาบุกมหาวิทยาลัยดังระดับประเทศนะ ก็จะพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะรู้จัก ที่นี่ดีนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นมหาลัยอันดับต้นๆหรือว่าอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะทุกคนตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าคณะครุศาสตร์นะครับฝั่งด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นถนนพญาไทนะและผมจะเดินทะลุออกไปยังถนนอะไรนะอาจารย์ มันออกไปฝั่งโน้นมันคือถนนอะไรวะลืมละ
ลืม
ลืมทุกคน มันเป็นตลาดอะนะอะไรนะตลาดกลางคืนอะจำไม่ได้แล้ว นะครับไปเดี๋ยวผมจะเดินจากฝั่งนี้เนี่ยทะลุออกไปฝั่งโน้นนะครับก็เดินไปเรื่อยๆบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็อาจจะอยากจะเห็นเนาะสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับไปจันซูนฮะเลาะ <laughs> จันซูนเคยย่างเขามาบ่เจ้าอยู่เนี่ย
สวัสดีครับเพิ่งสวัสดี
เพิ่งสวัสดี
<laughs> ก็คือ
ฮัก กระตื่นโตบ่
ยังไม่เคยเข้ามาเลยทุกคน ก็นี้ก็คือเป็นแบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่ได้เข้ามาจุฬานะคืออันที่จริงจุฬามันจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะทุกคน จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
สองฝั่ง แล้วก็มีหลายคณะมากนะ
เดี๋ยว ใช่มีเกือบทุกคณะอันแหละเอาจริง
เยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นอาคารจุฬา5แล้วทุกคน เห็นไหมจะมีเยอะมากๆนะครับ รู้สึกว่าในมหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยต้นไม้ก็เยอะมากเลยนะอาจารย์
ใช่เหมือนที่เราไปอันนั้นน่ะเชียงใหม่คือตอนนั้นน่ะเสียดายเนาะเราไม่ได้ถ่ายมหาวิทยาลัยแบบเชียงใหม่มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม
อันนั้นยังกระป่าอันนั้นอ่ะ
อันนั้นอย่างกับป่าเพราะว่าตรงนั้นมันอยู่ติดใกล้กับเขาเลยเนาะมันก็จะเป็นทรงแบบเหมือนสวนสาธารณะเลย
<laughs> ติด เขาสุเทพ
นะครับผม ก็คือ มหาวิทยาลัยที่แบบมีชื่อดังใน ประเทศไทยนะคือจุฬามหิดล
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
แล้วก็เชียงใหม่นี่ก็คือแบบ
top 3
top 3นะครับผมจริง
เชียงใหม่คือ top 3นะครับที่ดูแบบในข้อมูลมานะ โอ้จริงๆไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะ
ๆใช่
เราไปเดินฝั่งรถมอเตอร์ไซค์ไหมกันหรือว่าเราเดินฝั่งนี้
เดินฝั่งนี่แหละมันจะร่มกว่า
โอ้ ดูทุกคนด้านในมีไอ้นี่นะตู้พวกแบบเต่าบินด้วยนะด้านในอ่ะน่าจะเป็นแบบ
มีตู้เต่าบินด้วย
พวกศูนย์อาหารก็น่าจะมีนะ อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วที่เดินเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ไม่กล้าเดินเข้ามา
อืม
<laughs> จริงๆมันก็เดินแบบเข้ามาได้แล้วทุกคนรู้สึกว่ามันมีศูนย์อาหารด้วยแล้วก็ด้านในก็จะมีแบบ หลายๆคณะหลายๆสำนักมากสำนักก็จะสำนักสงฆ์
ก็คือในมหาวิทยาลัยทุกคนมีรถบัส ในการแบบรับส่ง นะครับผมมีเห็นอยู่มันเป็นสีชมพู
ใช่ เออ
ส่วนเราเห็นอยู่เชียงใหม่เป็นสีม่วงเนาะ
เป็นสีม่วงอันนั้นก็
สีม่วงตัวนั้นน่ะ
สวยดีนะแล้วก็แบบ
เหมือนกันเลยแหละแต่ว่าคนละสี
กระทัดรัดดี ตรงนี้มันเดินไปได้ไหมอาจารย์เนี่ย
ใช่ คือล่าน่าจะเดินได้หมดทุกจุดนั่นแหละ
ใช่ไหม ไม่เราเดินไปดูนี่ไหม
ใช่ เดินได้
เดินไปนู่นไหม
ไปดิ ไล่ไล่ไล่
เดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นป่าเดี๋ยวมาดูก่อนในแมปอาจารย์จะเบิ้งดูในแมป
คือที่จริงอ่ะพี่ FC อ่ะก็คือแบบเม้นมาบอกว่าอยากให้มาอยากให้พวกเรามาแบบพามาดูหรือว่าอยากให้เราเองนะมาดูมหาวิทยาลัยของประเทศไทยที่แบบ มีชื่อเสียงนะทุกคน วันนี้ก็ได้มาแล้วทุกคนนะก็คือแบบ มันมีหลายคณะมันมีหลายตึกมากๆทุกคนมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้น
โอ้ ร่มรื่นมากนะอาจารย์ศูนย์
ใช่ ว้าว
โอ้
อะไรนี่นี่
ด้านในก็มีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะ
มีเป่าแคนด้วยนี่นี่เป่าแคน
ใช่เหรอเนี่ยเห็นไหมมีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่
สะดวกสบายมากเลยอะโอ้
มีจุฬา เหมือนมันเหมือนกันอยู่กับ เชียงใหม่เลยมีแบบจักรยานแบบนี้คล้ายๆกันเลยล่ะ
เออ
แต่ผมว่าเชียงใหม่น่าจะใหญ่กว่านี้ พื้นที่นะ พื้นที่นี่ใหญ่มากตรงนั้นน่ะ
อ่า โอ้ บรรยากาศเย็น
บรรยากาศนี่แบบดีเลยทุกคน
สบายสบายมันหรือเราจะไปเดินออกนู่นนู่นดูในแมปกัน
ได้ๆเพราะว่าเราก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มา
ปึ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ออก จุฬาซอย9นะครับแถว บรรทัดทองเออเดี๋ยวเห็นไหม
เอาถนนบรรทัดทอง
บรรทัดทองจำได้ละตอนแรกๆลืม โอ้มันร่มรื่นมากเลยนะด้านในเนี่ย
อืม
สำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้อันนี้อาคาร
ตรงนั้นน่ะ
พีระ ราชานุสรณ์
ข้างในมีอันนี้ร้านกาแฟด้วย
มีพันไทย
พันไทย เราเข้ามาซื้อแบบเครื่องดื่มอยู่นี่ก็ได้นะเนี่ย คือมันมีที่แบบให้นั่งพักผ่อนที่แบบมาทำกิจกรรมกันเยอะเนาะ
เออ
เอาจริง
ไปไหน เดินไปนู่นเหรอเดินตรงไปไหมแล้วก็
นี่เดินไปตรงนี้ได้
ใช่ไหมได้ไหม เดินไปนี่แล้วไปนู่นเหรอ
เดี๋ยวนี่เดินเข้าไปเส้นนี้ได้
เออเนี่ยไปนี่แหละตรงนี้แหละ สวนปัญญาทวี อนุสรณ์สถานนรสห2488โอ้2488เลยหรือ
กี่ปีแล้ว
โอ้2488 2500นี่ก็
เดี๋ยวดูให้
60กว่าปีแล้ว68ละ เกือบ70ปีมั้ง โอ้จันซูน ร่มรื่นอลีอยู่ไหนเนี่ยคักอลีวะ
80 ปีอาจารย์
โอ้ สุดยอดทุกคน
คือเราไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ทุกคนมันว้าวนะคือแบบ
เออ ดูฝั่งนั้นนี่นะ
คืออันที่จริงเราสามารถเดินแบบมาพักผ่อนที่นี่ได้นะเวลาเราแบบ เหนื่อยอ่ะเอาจริง <laughs>
เดี๋ยว ดูทุกคน คือต้นจามจุรีทั้งนั้นเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยโคตรร่มรื่นเลยอะ
นี่ไง
ร่มรื่นมาก
รถบัสมาเด้อ
กว้างมากเลย กว้างแล้วก็ดู ปลูกพืชพันธุ์พวกนี้แบบดูดีมาก
คือไม่รู้ว่า
ที่สำ
คนที่แบบเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นี่เขาเสียตังค์เท่าไหร่เนาะ
โอ้ก็เป็นมหาลัยอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะ
เนาะ
ก็เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนเนี่ยเคยเรียนหรือว่ามีลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆที่แบบ
เคยเรียนเนาะ
หรือว่าท่านไหนที่เคยเรียนอยู่ตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนว่าค่าเทอมแต่ละคณะเนี่ยหรือคณะที่พี่ๆ FC เรียนอยู่มันประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศแล้วก็
อืม
มีหลายๆสาขามากๆนะ30กว่าสาขาเลยนะครับก็ได้รับการยอมรับแบบ ระดับนั่นระดับนานาชาติเลยอะนะครับ เราต้องไปนี่แล้วก็เดินไปนู่น
ที่นี่ก็ร่มรื่นไม่แพ้กับเชียงใหม่นะเนี่ย นี่มันมีหลายแบบหลายๆคณะหลายๆตึกเลยทุกคน เราก็ไม่ค่อยรู้ด้วย นะครับผม
มีถังขยะเพียบเราไปเดินไปฝั่งนี้เดินตรงไปเรื่อยแล้วก็ออกซ้าย
สะอาดดีเนาะข้างในเนาะ
อ๋อจันซูนไทยหูไม่ได้ด้วยนี่
ระวังรถนะ สะอาดดีอยู่
ให้รถไปกัน ข้างในอ่ะต้นจามจุรีทั้งนั้นเลยทุกคน ต้นจามจุรีทั้งนั้นเลย ว้าว <coughs> สำหรับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับของการจัดอันดับต่างๆนะก็มักจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ ติดอันดับ top ของประเทศนะครับรองอันดับ2ก็เป็นมหาวิทยาลัย
ก็คือ มหิดล
มหิดลอันดับ3ก็เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะแล้วก็ มหาลัยที่แบบ อันดับต้นๆของประเทศเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติเลยนะทุกคนโดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะก็จะมี34สาขา นะก็ยังมีแบบ ติดท็อป20มหาวิทยาลัยของเอเชียด้วยนะ ดีที่สุดในเอเชียทุกคน โอ้สุดยอดมาก
อันนี้มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์แล้วก็มหิดลเชียงใหม่นี่คือของรัฐบาลใช่ไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่รู้เลย
แต่ไม่ใช่ของเอกชนแน่นอน ไม่ใช่ เพราะว่าเอกชนมันก็จะต่างหากอีก
เออ
แต่น่าจะเป็นแบบ มหาวิทยาลัยรัฐบาลที่แบบ ระดับ
อ่าใช่ ในนี้เขาจัดอันดับมานะ เดี๋ยวจะอ่านให้แบบพี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะ อันดับหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ อันดับสองคือมหิดล อันดับสามก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะทุกคน อันดับสาม อันดับสามคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อันดับสี่ก็ ธรรมศาสตร์ นะครับ อันดับห้า ก็เกษตรศาสตร์ อันดับหก มหาวิทยาลัยสงขลา สงขลานครินทร์นี่ก็คือไอ้นี่ด้วยนะ ดังมากเลยนะ
แล้วก็ขอนแก่น
แล้วก็อันดับ7ขอนแก่น อันดับ8มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
โอ้ดูแบบ
ธนบุรีนะครับ แล้วก็ อันดับที่9ก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้านครเหนือ อันนี้ก็ดังมากเลยนะ
รู้แบบมีแต่ตึกแบบ
น่าจะเป็นหอพักด้วยนะ
ตึกที่พักอาศัยเนาะน่าจะเป็นหอพักตึกที่พักแน่นอนใช่แหละ ตึกที่พักอาศัย
เป็นหอพัก
หอพักในที่เขาเรียกกัน
ใช่ หอพักโอ้พักอีเลิศลายดิ
น่า พักอีเดียโอ้ใส่อูหัวคักได้เนี่ย
โอ้
โอ้มันน่าอยู่เนาะ
ใส่เอาหมังหอยเนาะ
มันน่าอยู่นะ ผมว่าถ้าพักหอในนี้ ก็น่าอยู่นะ แต่มันก็อาจจะมีระเบียบนั่นแหละนะ
อันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะทุกคนเห็นไหม
<laughs> อู้ดิมีเรือนทรงไทยด้วย
เนี่ย อาจจะอ่านนะ
ฮะ
อ่านไหนเบิ่งดูอ่านไหนฟังดู
อะไรเนี่ย
อ้าวอ่านนี่อ่านตัวใหญ่ๆอ่านไหนฟังดู
ตัวนี้บ่ อ่านได้แต่ว่า อะไรสักอย่างอีกเด้ออ่านไม่ได้
อรุณ
อู้มีตัวเงินตัวทองด้วยว่ะ
รจนา
ผมอ่านไทยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ที่ระลึกในโอกาส50ปีน้องใหม่จุฬาลงกรณ์พ.ศ.
ตัวเงินตัวทองนู่น
25ไหน
นั่น
โอ้ เจ้าถิ่น <laughs> ก็มีหลายๆมหาวิทยาลัยแล้วทุกคนเมื่อกี้ก็ถึงอันดับที่9เนาะแล้วก็อันดับที่10ก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ11ก็มหาวิทยาลัย
ว้าว
นเรศวรนะครับ12ก็มหาวิทยาลัยศิลปากร13ก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุนารีนะ
โอ้นึกว่าไม่ใช่มหาลัยนะเนี่ย
คือ ผู้ด้านในอาจารย์
คักเนาะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมหรือวะเนี่ย
น่าจะเป็นทางเชื่อมนะเห็นเป็นหลังคาอยู่เนาะ
ตรงนั้นข้างหน้านั้น ว้าว
ไป
ก็ต้องเป็นตัวใหญ่แต่
คือ ไม่แน่ใจว่าในส่วนที่เราเดินมาน่าจะเป็นแบบในส่วนของหอพักหรือเปล่าเป็นอาคารเห็นไหม
เออ
อาคาร วิทยา พัฒนา วิทยาพัฒนานะครับเราเดินน่าจะเดินอยู่ในโซนของอาคาร
สงสัย เราเดินผ่านมาแล้วที่โต๊ะนั้นน่ะ
ตัวเงินตัวทอง
เออไม่ว่าทรงไทยนำบ่
โอ้กว้างขนาดเลยอยู่ข้างในเนี่ย น่าจะเป็นตึกนะส่วนใหญ่ตึกที่แบบ ห้องพักเนาะส่วนใหญ่เนาะหอพักกันเนาะ
ห้องจะเป็นหอพัก
เฮ้ยแต่บ้านเรือนไทยทุกคนเนี่ย สวยมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าแบบที่ทำ ที่เป็นบ้านทรงไทยแบบนี้มันเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันโมดูด้วย
แต่ว่าสวยนะเขาทำสวย
นี่ไงก็บอกเรือนไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ๋อ
เนี่ย
เข้าไปดูไหมเป็นยังไง
ไม่เข้าไปดีกว่า เพราะว่าเข้าไปก็เขาปิดประตูไว้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้เราเข้าไปไม่ได้
ไม่มีอะไรเนาะ คือ
โอ้วันนี้ก็พาทุกคนเดินลุยมหาวิทยาลัยนะครับหลายๆท่านก็คงจะ
ดู
จำได้นะครับถ้าเกิดว่าได้เรียนอยู่แถวๆนี้นะจริงๆมันก็ กว้างมาก
ใช่
กว้างสุดๆแล้วก็มีหลายๆคณะมาก จริงๆมันอยู่ฝั่ง
อันนี้ก็นี่แหละที่เรียนน่าจะเป็นจุดที่ศึกษาที่ศึกษา จุดที่
ไม่ถ้าเรียนอ่ะเขาจะเขียนบอกเลยว่าเป็นคณะนู่นคณะนี่
อะไรนะ นี่ไงมันจะเปล่า สถาบัน
โอ้ my god คืออยากจะบอกว่า มหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยมันมี ฝั่งด้านของอันนี้อันนู่นด้วยเนาะแทนศูนย์
อีกฝั่งหนึ่งของถนนพญาไทเหรอ
ฝั่งหนึ่งมันหลายๆคณะมันมีหลายคณะทุกคน
ใช่
<coughs> โอ้ดูด้านหน้า มีสะพานลอยด้วยเห็นไหม
มันเป็นทางเชื่อมกัน
เนี่ยทางเชื่อมไปฝั่งนู้นด้วยนะ
เชื่อมกับอาคารอีกอาคารหนึ่งใช่ จะบอกนะว่าฝั่งนู้นก็เป็นในพื้นที่ของจุฬาอีก
ใช่ นี่ไง อนุญาตเฉพาะ รถของมหาวิทยาลัยเท่านั้นเห็นไหม
อ๋อรถบัส รถบัส
เนี่ยทุกคนดูแผนผังของมหาวิทยาลัยเนี่ย มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
ว้า
โคตรกว้างอ่ะดู
ว ที่นี่คือที่ไหนอ่ะเนี่ย
อันนี้คือ
นี่
พญาไทนะอันนี้ที่เราเดินกันอยู่นะตอนนี้
ที่เหรอ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้มันดูกว้างมาก ถนนพญาไทอ่ะ เนี่ย MBK มาบุญครองอ่ะ เนี่ยคณะวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยก็คืออยู่ในโซนของมหาวิทยาลัยจุฬาทั้งหมดเลย
อันนี้ฝั่ง ถนนอารีรุนังฝั่งนู้นเลยยังไง นี่ไงอารีรุนังเนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้ เราจะไปตรงนี้
กว้างมาก โอเคทุกคนจบครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
ก็ไวเกินไป